หลังสามจ้ะพี่น้อง สองหลังมันหันบ่ถือกเลยจ้ะ แล้วบ่ได้ก็ยายก็สิยามเมื่อละครับเพิ่นใส่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง
บ่เข้าเว้ย
หือ
บ่ถือบ่ถือถืออยู่สองสามตัวโอ้
ได้สามตัวจ้ะพี่น้องบ่ถือก บางทีละยายเห็นบ่โครงไก่ยายผักแซ่บบักใหญ่หนึ่ง ปลดออกจากเพิ่งใส่บ่เหิงจ้ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้ะ
ว่ามันไก่หน่อยพี่น้องเอ้ยมันหลายมันไง
ใส่ติดๆกันเลยจ้ะพี่น้อง เขาย้อนใส่มันได้เนาะจ้ะ <laughs> บ่มีบ่อนใส่จ้ะน้ำมันตื้อ
ขาดเด้อ
หึ
ขาดตองไง
เอ้อค่าเดียวเนาะ หึ ค่าเดียวเด้อจ้ะพี่น้องขาดปองใหญ่หนึ่งจ้ะ เขาย้อนใส่มันได้ เป็นหม่งเก่าล่ะจ้ะยายบ่ทันได้ซื้อใหม่มันเลย
พอย
พลอย ก็ขาดเห็นบ่ล่ะนี่เงียบแล้วก็ขาดนี่ นางละโตสองโตเนาะจ้ะ จ้ะ สมใส่เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง เสืองบ่ได้เห็นมันขาดมาใส่งวดก่อนว่าสิมาแก้โตก็คือสิบ่มานนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง
โอ้ยฝังมัน
ใส่ปนกันเนาะจ้ะเขาเจ้ามาใส่ก่อนจ้ะ ใส่บ่พอชั่วโมงสามสิบนาทีจ้ะยายสิกูเมื่อจ้ะ สิได้ไปหากรีดยางเนาะจ้ะพี่น้อง ยายบ่ใส่โดนจ้ะ ใส่โดนกับปูเพิ่นก็กัดขาดเนาะจ้ะพี่น้อง คือบ่ได้ตายได้พอสามตัวอยู่บ่ ด่างละโตสองโตสามโตเนาะจ้ะ โดนไปพอได้ปนจ้ะพี่น้องนี่มีหยังมาพี่ เอาพอได้ปนละจ้ะ หมู่เพิ่นใส่ได้เต็มที่ยายใส่บ่ได้ก็จักสิว่าจังได๋แล้วเนาะพี่น้อง สองสามโตตื่มกันหลังละโตสองโตจ้ะ อีกด่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องถือบ่หลายจ้ะ จ้ะ ใส่ติดๆกันนะจ้ะพี่น้อง โอ้ยใจยังไปใส่จุ่มกันคัก
นี่ของเขานี่เจ้าของ
ฮะ
นี่ของเขาไม่เห็น
ของเจ้าวะนั่น
อันนั้นของเขา
ถือพ่อสามตัวบ่ล่ะ
ด่าตัวนึง
ได้อีดา
อืม
มันได้จ้ะพี่น้องได้แมงดาจ้ะ
ได้คุณดา
ได้คุณดา นี่มาจ้ะพี่น้อง
น้องเอ้ย
ได้สองตัวเลยจ้ะคุณดา
หัดกินอยู่บ่
ได้เลย
ได้บ่
อืม ไม่เขามันถืออยู่บ่แล้วเฮ้ย
เขาใส่หึงมันถือว่าฮะใส่หึง
จะใส่ขาเดียวบ่
อืม
เนี่ยจะไปกรีดยางอยู่ น้องเดียวใส่ เขาเขาล้างจ้ะพี่น้อง มีบ่ใส่ นางละโตสองโตเนาะจ้ะ ยายบ่ได้ใส่โดนเด้อจ้ะพี่น้องสามสิบนาทียายก็กุแล้ว พอสามโตอยู่วะ พี่น้องบ่ใส่จะได้จังหมานแท้เนาะจ้ะ บ่ยายใส่จะได้จังบ่หมาน นี่จ้ะ จ้ะ จ้ะ นั่นออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย ของเฮามันสิมีมาผูกกันนั่นหลายอัน ใส่เทิงหำเลย สี่ห้าตัวแล้วจ้ะพี่น้อง อืม เจ้าเลยนะ ฮะ ของเพิ่นเขาเพิ่นสิมีแยงแท้
อ่าตัวนี้คือจังนั้น
ฮะ
คือบ่ได้อันใส่แยงตัวนี้
ตัวใดก็
เออคือบ่ได้ใส่แยงเนาะ
บ่ใช่แยงของเฮาของเขามีแยงเบิดแหละ มาเจอหอดตุ่มเจ้าของพี่น้องเอ้ย มาใส่ปนกันหลายเจ้าจ้ะ ถือบ่ถือก็บ่ฮู้แล้วนะจ้ะพี่น้อง นางละโตสองโต โตสองโตเก่าแล้วจ้ะ บ่จ้ะนี่ บ่ค่อยถือจ้ะพี่น้อง สะสมไปเนาะจ้ะ เทื่อที่สองจ้ะนี่ เทื่อแรกก็มาสิหาหลังมาลองเบิ่งจ้ะ มาส่วนนี้บ่ถือเลยจ้ะนี่ส่วนนี้มันหลายหลังอยู่จ้ะสิบกว่าหลัง จ้ะพี่น้อง บ่มีแล้วบ่
หลังละสี่ห้าตัว
ฮะ
หลังละสี่ห้าตัว
นี่จ้ะพี่น้องนะ สี่ห้าตัวจ้ะ สี่ห้าตัวเก่าแล้วเนาะจ้ะ เติมกัน
เออออกบ่ละบ่
ตื่นบ่มีบนชัย จะจังได หรือว่าล่ะเป็นพ่อโต
ตัวลูกน้อยบ่ตัวนี้
น้ำมันตื่นจ้ะพี่น้องบ่ท่วมหอนง่า
ปลากลาง ตัวนี้บ่
จ้ะ ปล่อยเลยปลากะ จะเป็นจังได น้ำบ่ท่วมง่าเว้ยจังไดบ่มีมันใส่ก็ใส่ไปตัว เดี๋ยวมาเนาะ ถึงสิได้บ่หลายก็สิได้ปนอยู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ตึกปูหน้าคาเกะจ้ะพี่น้อง จับไปนำ มันมีหรือบ่ตา ฮะ
สามโต
โอ้ยถือสามตัวเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วดีเลยล่ะมันถือมันพี่น้องไก่ของว่าถือน้ำมันขอมาเงียนเบิ่งไก่
ไงเนี่ยน้ำบ่เลิกมันบ่มีบ่อนใส่ เอฟ ซี โอนเพิ่นก็ใส่คือกัน ต่างคนต่างหากินเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ยามบ่ทันเบิดดอกจ้ะยังอีกสองสามหลังจ้ะ ได้แมงดาสองตัวเด้อจ้ะ น้ำมือก็สิบ่ได้ใส่แล้วพี่น้องมันบ่ท่วมตุ
ห้าตัว บ่มาใส่นี่ ต่อใส่น้ำมันเลิก มันแคบตัวนี้ มันเขาบ่หลุมเลย สามกับเก้ากับสี่เท่าสองหัว
เจนะพีดเช้าเอ็ด ก็ตัดโครงไก่ก็เช้าเอ็ดสิ เจ้าอย่าไปว่า เมื่อแล้วบ่มันก็ตามยามตุ่มบ่นี่ มันถือดีของมัน ที่ยามเอานะ เช้าเอ็ด
หมองนี่บ่ใครมีคนไทยบ่ก็ต้องถือ
ก็ล้างมันหายไปใส่ชนะล้างนะฮะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้ะ พอได้กินอยู่จ้าบ่ได้หลายก็พอได้กินอยู่เนาะจ้ะ ทีนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า